เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับห้าอะไหล่ถ้าเปลี่ยนนอกศูนย์รถเราจะหลุดประกันหรือไม่นะครับ หลายๆคนสงสัยวันนี้ผมมีคำตอบและรายละเอียดมาเล่าให้ฟังครับครับ ผมก็มาสรุปให้แล้วกันกับอะไหล่นะครับห้าตัวนะครับที่เจอกันบ่อยถามกันเยอะนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนอะไหล่พวกเนี้ยมันจะหมดการรับประกันที่หนึ่งเรามาดูกันเลยนะครับ
ตัวหรือไม่นะครับ
ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งหรือประดับยนต์ครับอ่าอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ
ใช่
สามารถติดตั้งด้านนอกศูนย์ได้ครับ ไม่หมดรับประกันนะครับผมแต่แต่แต่นะครับต้องแต่ไว้ก่อนนะ อุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับ อย่างที่ผมแจ้งต้องไม่ทำให้เกิดความบกพร่องหรือผิดปกติกับรถเรา ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นพวกคิ้วกันศาสตร์อ่าคิ้วบันไดสแตนเลสพวกนี้มันไม่มีผลกระทบกับรถเราหรือระบบของรถเนี่ยติดตั้งได้ครับ ไม่หลุดครับตัวที่สองนะครับก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ครับอ่านี่ถามมาเยอะเลยรถพี่แบตเสื่อมอ่ะแบตที่ศูนย์แพงยังเลยอยากเปลี่ยนข้างนอกอ่ะได้ไหมได้ครับ
ก็จะหมดประกันนะครับ
ไม่หลุดประกันนะครับ